สวัสดีครับผมต่อจากช่อง Drone Info นะครับ วันนี้จะมาคุยให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับเรื่องตัว Packet rate ของระบบ ExpressLRS ครับ เพื่อนๆที่ใช้ExpressLRS ครับ ก็น่าจะพอคุ้นๆตากับตัว Lua Script ตัวนี้นะครับ ของ ExpressLRS นี่ฮะ นี่ฮะ Lua Script จะเห็นว่าไอ้คำว่า Packet rate เนี่ยมันอยู่บรรทัดแรกเลย นะแล้วก็มีค่าให้เลือกด้วย นะ ซึ่งตรงนี้ Packet rate เนี่ยความหมายมันคืออะไร ต้องปรับเป็นเท่าไหร่ มีอะไรให้ปรับบ้าง แล้วก็ปรับยังไงให้มันเหมาะกับโดรนของเราหรือ รูปแบบการบินของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ตัว Packet rate เนี่ยมันที่ค่าที่เลือกได้เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับวิทยุที่เราเลือกใช้นะครับว่า มัน เป็นทำงานที่ความถี่เท่าไหร่อย่างตัวนี้นะครับผมเป็น Radio Master รุ่น Solo นะฮะซึ่งมัน built in ตัว ExpressLRS TX Module นะครับ เป็นรุ่นที่เป็น 2.4 GHz มาให้นะครับ ค่าที่ปรับได้มันก็จะไม่เหมือนกับ ตัว 900 Hz ที่ 900 Hz นี่คือจะเน้นแบบบินไกลนะครับ 900 Hz ก็จะเหมือนตัว GPS Tango 2 นะครับ ที่ใช้คลื่น 915 MHz สำหรับในเมืองไทยนะครับ ทีนี้มาดูตัวของเรานะครับ 2.4 GHz มีอะไรเลือกบ้างนะกด Enter เข้าไป ค่าแรกก็เลยคือ 500 นะครับค่าถัดไป 250 ลดลงมาอีกเป็น 150 แล้วก็ค่าสุดท้ายเป็น 50 ถ้าเป็นคลื่น 900 เมกะเฮิรตซ์ฮะ มันจะลงไปได้ถึง 25 เลย ซึ่งไอ้ค่าตัวเลขตรงนี้มันคือ 500 มันคือ 500 เฮิรตซ์นะฮะ คำว่าเฮิรตซ์ก็คือจำนวนครั้งต่อวินาทีครับ อย่างเช่น 500 เนี่ย กดให้มันหยุดกระพริบครับ 500 ก็คือวิทยุเนี่ยมันจะส่งข้อมูลไปให้ตัว receiver ของเราเนี่ย 500 ครั้งต่อวินาที ก็คือเร็วเลย ส่วนค่า 250 ลดลงมาครึ่งหนึ่ง คือใน 1 วินาทีก็จะส่งแค่ 250 ครั้ง ถ้าเราปรับเป็น 50 มันก็จะส่งข้อมูลแค่ 50 ครั้งต่อวินาที ซึ่งตรงนี้มันมีผลอะไรบ้างไปเรา มันมีค่าหลายอย่างให้เราเลือก นะ การเลือกตรงนี้ก็คือถ้า packet rate สูงๆนะครับ มันก็จะเร็วใช่ไหมฮะ เพราะว่าข้อมูลที่มันส่งไปที่วิทยุเราอะจากวิทยุเราไปที่ receiver ยิ่งส่งไปเร็วอะ ลำของเรามันก็จะได้รับคำสั่งเร็ว ความไวในการตอบสนองที่จาก stick ที่เราขยับ เนี่ยมันก็จะมีผลไปที่โดรนเร็วฉะนั้น 500 เฮิร์ตซ์เนี่ยที่แน่ๆเลยเหมาะกับสาย racing เลย เพราะว่ามันไว แต่ ไอตัว packet rate เนี่ยมันจะเป็นอัตราส่วนกันนะครับ คือ ถ้าเกิดมัน ส่งข้อมูลเร็วเนี่ย สิ่งที่มันต้องแลกนะครับ ก็คือโดรนเรามันก็จะบินได้ ไกลน้อยลงนะฮะ ทีนี้ที่ผมรู้ว่ามันบินไกลน้อยลง เพราะว่านี่ฮะเพื่อนๆดูตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บข้างหลัง Packet rate นะฮะ ตัวเลขตรงนี้นะฮะมันเป็น sensitivity limit นะฮะ ก็คือเป็นวันความไวของสัญญาณที่ limit คือ อย่างเช่นถ้า 500 เฮิรตซ์นะครับ ความแรงของสัญญาณที่มันรับได้นะครับแบบน้อยที่สุดแล้วอะก็คือลบ 105 dBm ถ้าเราไปดูค่าอื่น 250 ค่ามันก็จะเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น 108 พอ 150 เฮิรตซ์ก็เป็น 112 ที่ 50 เฮิรตซ์โทษทีที่ 50 เฮิรตซ์ก็จะเป็น 117 dBm ซึ่งตรงนี้ในความหมายนะครับ อย่าง 50 เฮิรตซ์เนี่ยลบ 117 เนี่ย คือสัญญาณมันแย่กว่าที่ 500 เฮิรตซ์ซึ่งเป็นแค่ 108 เนี่ย105 นะครับโทษทีที่ 500 เฮิรตซ์เนี่ย 105 ก็คือที่ 500 เฮิรตซ์เนี่ยเราบินไปเรื่อยๆปุ๊บแล้วตัวสัญญาณนะครับ RSSI dBm เนี่ยเรามันลดลงมาเหลือ1ลบ105คือสุดๆแล้ว คือมันไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่สำหรับคนที่ปรับ 150 เนี้ยก็ยังบินต่อไปได้จนถึงลบ112 ยิ่งถ้าปรับไป 50 เนี่ยก็บินต่อไปได้จนถึงลบ117 ก็คือมันจะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่ามันรองรับสัญญาณที่น้อยกว่า นั้นเพื่อนๆก็จำว่า Packet rate สูง บังคับโดรนได้เร็วนะครับ แต่ระยะทางสั้นลง ซึ่งตรงนี้นะมันมีเหมือนกับมีบอกอยู่ในหน้าเว็บเพจด้วยฮะเดี๋ยวผมลองสลับหน้าจอมาให้ดูนะในหน้าตัว ExpressLRS นะครับเราไปดูที่ Quick Start ก็ได้ครับ แล้วไปที่P first five checks นะฮะ แล้วไปที่ตรงนี้เหมือนในคลิปผมเคยมีพูดถึงไปแล้วคลิปอื่นนะนี่ไปที่เนี่ย article on signal health นะครับ นี่ฮะมันจะอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะใน packet rate ที่ 500นี่ sensitivity limit จะอยู่ที่ลบ105 ส่วนตรงนี้ TX duration เนี่ยมันเป็นหน่วย microsec นะฮะ microsec ก็คือถ้า 500 เฮิร์ตซ์เห็นไหมมันส่งมันใช้คือค่าตรงนี้มันเป็นเวลานะ ถ้าค่าน้อยแสดงว่าใช้เวลาน้อย ดังนั้นที่ packet rate 500 เฮิร์ตซ์มันจะใช้เวลาในการส่งข้อมูลแค่ 1,665 microsec นะฮะ ถ้าที่ 50 เฮิร์ตซ์มันก็ใช้ตั้งโอ้โห 17,500 เยอะเลย มันต้องใช้ถึงใช่ 17,540 microsec ที่คลื่น900 นะครับ ถ้าที่คลื่นความถี่ 2.4 กิโลเฮิรตซ์เนี่ย มันก็จะเป็นที่ 18,443 เนี่ยมันผิดกันเยอะเลยนะครับ ก็คือมันจะใช้เวลาในการส่งข้อมูลเยอะขึ้นดังนั้น 500 เฮิรตซ์ก็คือส่งสัญญาณได้เร็ว แต่บินได้ใกล้นะครับ 50 เฮิรตซ์ส่งสัญญาณได้ ช้าหน่อย แต่ว่า บินได้ไกลเลย นั้นเพื่อนๆก็เลือกตามนี้นะครับ ทีนี้ ผมบอกง่ายๆนะก็คือถ้าคนที่เน้น racing นะก็คือถ้าวิทยุของคุณรองรับนะครับ ปรับที่ 500 เฮิร์ตซ์หรือ 250 เฮิร์ตซ์เนี่ยเหมาะสำหรับ racing 500 เฮิร์ตซ์เนี่ย racing แน่ๆ 250 เฮิร์ตซ์ก็ racing ได้ freestyle ได้ ส่วนถ้าน้อยๆลงมาอย่างเงี้ยอย่างตัว TBS เองเนี่ยมันมีแค่ 2 โหมดฮะ TBS จะมีโหมด 150 เฮิร์ตซ์ กับ 50 เฮิร์ตซ์ ของ TBS มันเดี๋ยวผมเปิดของ TBS ให้ดูเทียบกันก็ได้ฮะรอสักครู่นะครับ โอเค นี้ผมเปิดตัว TBS Tango 2 ขึ้นมาให้ดูนะครับ ที่ TBS Tango 2 นี่คือเราไปที่กดปุ่มเมนูค้างนะฮะไปที่ TBS Agent Lite ก็เราต้องเสียบลำไปด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้ค่านี้มันอยู่ที่ receiver นะ เนี่ยตรง XF Nano RX นะฮะ XF Nano RX พอเข้าไปแล้ว ไปที่เมนู General นะครับ จะมีเมนูชื่อ RF Profile นะครับผมเองใช้ Dynamic นะฮะ แต่จริงๆ คือข้างในเนี่ยมันเลือกได้เป็น 50 เฮิร์ตซ์กับ 150 เฮิร์ตซ์ อันนี้ก็คือหลักการเดียวกันกับของ ExpressLRS นะครับ ตรงนี้มันก็คือ Packet rate แหละ 50 เฮิร์ตซ์กับ 150 เฮิร์ตซ์คือปกติ Tango 2 เนี่ย ถ้าบินใกล้ๆ มันก็จะเป็น 150 เฮิร์ตซ์ เพื่อนๆที่บิน Tango 2 ไกลจะรู้นะ หลายๆ กิโลเมตรไปแล้วนะมันจะปรับไปเป็นโหมด 50 เฮิร์ตซ์ไฟตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ถ้ามันเข้าโหมด 50 เฮิร์ตซ์นะ เออ แล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันหน่วงขึ้น เวลาเราบังคับมันจะไม่ไวเหมือนตอนที่มันอยู่โหมด 150 เฮิร์ตซ์ ก็หลักการเดียวกัน ตรงนี้เดี๋ยวผมไปวาดรูปอะไรให้ดูนิดนึงเลยนะ โอเค เพื่อ ให้เพื่อนๆเข้าใจได้ดีขึ้นนะฮะ เพราะว่าที่ผมเปิดให้ดูมันก็มีแต่หน้าจอวิทยุนะแล้วก็มีแต่ตัวเลข ผมไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆจะนึกภาพตามได้ไหมนะ ก็แบบนี้ฮะ จะพยายาม ทั้งที่ตกวิชาศิลปะนะฮะ ก็อันนี้คือวิทยุนะครับ วิทยุเราอยู่นี่ ก็โดรนเราอยู่อีกฝั่งนึง แล้วเราจะต้องส่งข้อมูลจากวิทยุไปที่โดรนของเราเนี่ย ลักษณะการส่งข้อมูลของเรา มันจะเป็นคลื่น pulse นะครับ คือคลื่นสัญญาณ square wave ครับมันจะประมาณนี้นะฮะ มันจะเป็นคลื่นอย่างเงี้ย ส่งออกไปฮะ อันนี้คือผมจำลองว่าอันนี้มันคือใน1วินาทีนะ นี่ จริงๆมันต้องเป็น5ถ้าเป็นเราปรับเป็น packet rate 500เฮิร์ตซ์ ไอ้ที่ผมวาดตรงเนี้ย มันต้องมี500อันนะ เออแต่อันนี้ผมวาดไม่ไหวฮะ500อันวาดให้ดูแค่นี้ ทีนี้ ในไอ้หยักๆที่ผมวาดหนึ่งอันเนี่ย ข้างในจริงๆอ่ะก็คือมันเป็นคลื่น square wave แบบนี้นะฮะ เนี่ยเป็นคลื่นสัญญาณดิจิตอลนี่แหละ ห่างบ้างถี่บ้างกว้างบ้างเงี้ยฮะ ซึ่งข้างในเนี่ย ข้างในข้อมูลพวกนี้มันก็จะเป็นค่า stick ของเราเนี่ยครับ ที่เราโยก ค่ามีค่า telemetry ด้วยอ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดถึงค่า telemetry นะ แล้วก็ค่า คันเร่งอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยที่เราปรับเนี่ยมันอยู่ในไอ้คลื่น square wave เนี่ย แล้วก็ ตรงนี้นะฮะ ตรงเนี้ย1วินาที อย่างอันนี้500เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเกิด packet rate 500เฮิร์ตซ์ มันก็จะมี ไอ้พวกหยักๆพวกเนี้ยหยักๆพวกนี้500 500 อัน ต่อวินาที ถ้าเป็น50เฮิร์ตซ์มันก็จะประมาณนี้ มันก็จะส่งมาประมาณนี้ มันก็จะห่าง อย่างเงี้ย โอเค จากภาพเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจนะครับคือใน1วินาทีเท่ากันเนี่ย ข้อมูลที่ส่งให้มันจะถี่กว่าเนี่ยมี1 2 3ตรงนี้500อัน ใน1วินาที ส่วนอันนี้1 2 3ไล่ไปเรื่อยอันสุดท้าย50อัน งั้น500ก็คือมันเร็ว กว่าอยู่แล้วครับ50ก็คือช้า แต่เร็วเนี่ยมันได้ระยะทางใกล้นะครับ ส่วน50เฮิร์ตซ์เนี่ยมันช้าแต่มันได้ไกล โอเค ก็แบบนี้ฮะหวังว่าเพื่อนๆจะพอเข้าใจนะครับ สรุปอีกทีหนึ่งคือ Packet rate สูงๆเหมาะสำหรับบิน ใกล้ๆ แล้วก็ต้องการการตอบสนองเร็วๆนะตามนี้เลย ส่วนถ้าใครจะบินไกลๆก็ปรับ 50 เฮิร์ตซ์นะครับบินได้แบบหลายกิโลเลย ทีนี้มันบินได้ไกลแค่ไหนเนี่ย คือตัวผมเองอ่ะใช้ 250 เฮิร์ตซ์เป็นประจำนะครับ แล้วก็ บินไม่ได้ไกลมาก ที่บินไกลสุดก็ประมาณกิโลกว่าๆไม่มีปัญหาอะไรสัญญาณดีมาก ทีนี้มันมีเดี๋ยวผมเปิดหน้าจอให้ดูนะครับว่าที่เขา test กันเนี่ยมันเป็นยังไงเร็วไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ โอเค กลับมาที่หน้า ExpressLRS นะครับ เนี่ยมันมีตรงนี้ฮะหน้าเดิมเนี่ยมันจะมีคำว่า long range เนี่ย competition นะครับ ที่เขาไปลองบินจริงกัน นี่ โดยตามกฎนี้นะฮะ ระยะทางไกลสุดจากที่บ้านความถี่ที่เลือกใช้ Packet rate ที่เราพูดถึงวันนี้คือ Packet rate ฮะแต่มันจะมีที่เกี่ยวข้องด้วยคือ power level อย่างเช่น ที่ power level นะครับ คือปรับที่ 10 มิลลิวัตต์นะครับ แล้ว ถ้าใช้ 900 เมกะเฮิรตซ์ฮะนี่เขาบินไป 40 กิโลเมตรนะระยะทาง ไม่ fail safe ด้วย <laughs> แค่ 10 มิลลิวัตต์เองกำลังส่ง โอเค เอาที่มันดูใกล้เคียงเราหน่อยนะ เนี่ย อย่างเช่นปรับ 500 เฮิรตซ์ packet rate ครับ ของคลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์ กำลังส่งแค่ 10 มิลลิวัตต์เองน้อยสุดละบินไป 10 กิโลเมตรนะ แต่เขาเจอ fail safe นะ นี้โดยปกติเนี่ยผมจะปรับกำลังส่งที่ 100 มิลลิวัตต์ แล้วก็ผมปรับ Packet rate 250 เฮิรตซ์ นะแต่อันนี้เขาไม่ใช่โดรนนะนี่เขาเป็นปีกบินนะ บินไป 35 กิโลเมตรนะ ถ้าเป็น quad เป็น FPV โดรนเรา นี่ ไม่เอา 900 เฮิรตซ์เอาที่ 2.4 นี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ยังเป็น wing อีก โอเคไม่มีไหนตรงเนี่ยแต่ว่าคือบินไกลมากครับ ที่ 250 มิลลิวัตต์นี่ไป 43 กิโลเมตรเลย คือเราต้องหา VTX แรงๆแล้วล่ะอยู่วิทยุ ExpressLRS เนี่ยถึงแม้จะใช้ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะฮะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะบินได้ใกล้กว่า Tango 2 นะกว่า TBS นะคือ TBS อะบินไกลไกลมากๆครับอยู่แล้ว 40 50 60 กิโลเมตร แต่ ExpressLRS เนี่ย ก็บินไกลได้เหมือนกันยิ่งถ้าใช้ตัว 900 เมกะเฮิรตซ์เนี่ย ก็จะบินไกลนั่นแต่บางคนเขา test เนี่ย 900 เมกะเฮิรตซ์กำลังส่งตั้ง 250 มิลลิวัตต์แต่เขาบิน 4.77 เอง ก็เขาไม่ได้ใส่รายละเอียดว่าให้อะครับว่าไอ้ 4.77 เนี่ย เขาบินไปแค่นี้เพราะว่าเขาไม่มีที่บินแล้วหรือว่ายังไงสุดทางแล้ว เขาไม่ได้ลงรายละเอียดมาให้นะฮะ ก็ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆบิน ไม่เกินกิโลครึ่งอ่ะปรับ 500 เฮิรตซ์ได้เลยครับกำลังส่ง 10 มิลลิวัตต์อย่างเงี้ยพอ โอเคนี่ผมลืมไปเรื่องหนึ่งมีเพื่อนที่ติดตามชมที่ช่องเนี่ยฮะก็คือสอบถามมาว่า ไอ้การปรับ packet rate ตรงเนี้ย แล้วเหมือนมันต้องไปปรับที่ตัวลำเนี่ย ตัวลำโดรนของเราเนี่ย ให้มันตรงกันด้วยแล้วเวลาเราเปลี่ยนตรงเนี้ยคืออย่างนี้คือเพื่อนอาจจะมองว่าลำที่เพื่อนมี มันบินไกลก็ได้อะมันบิน racing ก็ได้แถมบินฟรีสไตล์ได้อีกสมมตินะ แล้ววันหนึ่งเราอยากจะบินRacing เราก็ปรับ 500อีกวันหนึ่งเราจะบินเป็นฟรีสไตล์อ๋อแค่250พอ พออีกวันหนึ่งมีเวลาเยอะหน่อยเราจะบินไกลๆเลย 4-5 กิโลเพื่อความชัวร์เราปรับตรงนี้เป็น 50 เฮิรตซ์ แล้วเราต้องมาปรับที่ลำโดรนของเราอะ ตามด้วยหรือเปล่านะฮะผมก็จะบอกว่าคือ ไอ้หน้าเนี่ยฮะมันเป็น Lua script อยู่แล้วนะครับซึ่ง Lua script เนี่ยมันสั่งงานกลับไปที่ Flight Controller ได้อยู่แล้วนะครับ พอเราปรับ Packet rate อย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ผมสมมุติที่ลำผมลำเนี้ยมันเป็น 250 ของเดิมมัน default มา ถ้าผมปรับเป็น 500 พอ ผมปรับเป็น 500 กดไปปุ๊บ แบบนี้นะฮะ วิทยุเนี่ยมันส่งคำสั่งไปที่ มันเป็น Lua script อยู่แล้วนะส่งคำสั่งไปที่ Flight Controller เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น 500 เฮิรตซ์แล้วแต่มีข้อแม้นะครับว่า มันจะไม่เปลี่ยนจนกว่าเราจะดึงปลั๊ก ดึงแบตออกแล้วเสียบใหม่มันถึงจะเป็น 500 นะอันนี้เพื่อนๆต้องระวังที่เปลี่ยนเป็น 500 แล้วแต่ไม่ได้ดึงปลั๊กโดรนออกแล้วเสียบใหม่คือเขาเรียกว่า power circle นะครับ cycle power cycle นะครับก็คือต้องดึงปลั๊กออกเสียบใหม่ แล้วมันถึงจะเป็น 500 เอาให้เห็นภาพเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะครับรอสักครู่นะเดี๋ยวนี้ ผมเป็น 250ก่อน default อันนี้ก็เป็น250นะ เดี๋ยวผมขอเสียบสาย USB เสียบสาย USB แล้ว โอเค ไปดูที่ Betaflight โอ เค ที่ Betaflight นะครับ ไปที่ CLI แล้วเพื่อนๆลองไปพิมพ์คำสั่งนี้นะ คำสั่งเดี๋ยวลอง get express get express LRS rate index นี่โอเค คำสั่งนี้นะครับ get express LRS rate index กด enter ปุ๊บ ตอนนี้ผม rate index อยู่ที่1เนี่ย1มันก็คือ 250 เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเป็น 500 เฮิรตซ์ต้องเป็นเลข0ตรงนี้เดี๋ยวผมใส่ไว้ใน description ให้นะครับว่า 0 คืออะไร 1 คืออะไร 2 คืออะไร อย่างตอนนี้ที่ลำผมมันเป็น เพื่อนๆจำไว้นะครับ express LRS rate index เท่ากับ 1 ซึ่งคือ 250 เฮิรตซ์นะครับ ทีนี้ ไปที่วิทยุนะ ไปที่วิทยุ ผมกดเปลี่ยน ไม่รู้ไฟจะกระพริบให้เห็นหรือเปล่า เปลี่ยนเป็น 500 กด enter ลงไป มีไฟอยู่ด้านไหนผมไม่แน่ใจ ไฟมันน่าจะโดนบังคือจริงๆที่ flight controller เราไฟมันจะกระพริบนะฮะเวลามันรับคำสั่งจากวิทยุ
ตรงขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน packet rate ที่วิทยุแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องอย่าลืมทำ power cycle นะครับ ก็คือดึงแบตออกแล้วเสียบใหม่ ในกรณีของผมในคลิปนะฮะผมก็ต้องดึงสาย USB ออกแล้วก็เสียบใหม่ นะ packet rate มันถึงจะเปลี่ยนใหม่เป็นค่าใหม่นะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ
เป็น 500 แล้ว แล้วทีนี้ กลับไปที่ Betaflight นะ ทีนี้กลับมาที่ Betaflight นะครับ ก็ใช้คำสั่งเดิมนะครับ get express LRS rate index โอเคenter นะ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับมันเป็นศูนย์แล้ว ก็พอดีนะครับมีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Drone Info เนี่ยสอบถามเข้ามาว่าตอนที่เราเปลี่ยน packet rate ที่วิทยุแล้วเนี่ยเราต้องมาเปลี่ยนที่ Betaflight ด้วยไหมนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำตอบที่ผมตอบให้พอดีผมหาคอมเมนต์ของเพื่อนไม่เจอแล้วว่าคือถามมานานแล้วแต่ผมไม่มีเวลาตอบ ก็คือขอตอบวันนี้เลยครับว่าไม่จำเป็นต้องไปเซตที่ Betaflight อีกรอบนะครับเพราะว่า วิทยุเนี่ยมันเป็น Lua script อยู่แล้ว พอสั่งด้วย Lua script เนี่ยมันก็จะไปส่งข้อมูลไปที่ Flight Controller แล้ว Flight Controller มันก็จะเปลี่ยนค่าให้ แต่มีข้อแม้ว่าคือต้องทำ power cycle ก่อนก็คือ ต้องถอดแบตออกแล้วก็เสียบใหม่คือตรงนี้นะมีเพื่อนๆถามมาแบบนี้เพราะว่าลำของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะคืออย่างลำเนี้ยมันเป็นRacing ก็ได้ฟรีสไตล์ก็ได้ แต่มันจะมีอีกบางลำที่แบบว่าได้หมดเลยบินแบบ long range ได้ด้วย เพื่อนๆก็อยากจะปรับตรงนี้เป็นบางวันก็อยากจะบินไกลเนาะก็ปรับเป็น 50 เฮิร์ตซ์
เราต้องไปเปลี่ยนค่าที่ Flight Controller ไหม เหมือนมันเสียเวลาต้องสาย USB เสียบใส่เซตคำสั่งอะไรเงี้ย ก็คือจริงๆแล้วไม่ต้องเลยนะครับ แค่ดึงปลั๊กไฟออกเสียบใหม่ ตัว Packet rate ที่ตัว Flight Controller นะฮะ มันก็จะตรงกับที่วิทยุเลย โอเค ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับตัว Packet rate นะครับ ทีนี้ สุดท้ายนะครับ คือไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว คือตัว Packet rate เนี่ยมันมีผลกับความรู้สึกความในการที่เราบังคับด้วย stick นี้ด้วยนะฮะทีนี้ในตัว Betaflight 4.3 เนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัว RC Link RC Smoother เนี่ย มาเกี่ยวข้องด้วย เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ คือที่ตัว Betaflight 4.3 เนี่ยนะมันจะมี preset อยู่ preset เกี่ยวกับ ตัว RC Link ฮะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมฮะ มันจะมี Express RS 150 Hz 250 Hz 500 Hz 50 Hz คือตรงนี้ถ้าเพื่อนๆใช้ Betaflight 4.3 เนี่ยแล้วลำ ของเราปรับ ExpressLRS ที่ความถี่ Packet rate เท่าไหร่เนี่ย เพื่อให้มัน โดรนของเรามันปรับค่าตามได้ ถูกต้องค่าที่มันเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมันถูกต้องนะครับเราก็มาสามารถใช้ตัว preset ได้ อย่างเช่นผมใช้ 250 Hz ประจำ ผมก็กด 250 Hz แล้วก็กด pick แล้วก็ไปอัปเดตได้เลย แต่นี้เดี๋ยวผมโชว์ให้เพื่อนดูว่าไอ้ตัว CLI ข้างในเนี่ยก็คือเนี่ยจะปรับ พวก feed forward RC smooth พวกเนี้ย ให้ match กันกับตัว packet rate ของเราด้วย 250 Hz เป็น default ใช่ไหมมันก็ปรับตาม อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ของ 4.3 นะซึ่งผมมองว่าดีมากเลย สมมุติว่าผมมันมี option เพิ่มนะฮะผมอยากบินแบบเนี่ยมีให้เลือกอีกว่าถ้าผมกด Racing ไปปุ๊บ ค่าตรงนี้มันก็จะเปลี่ยน ตามเนี่ยมันจะเพิ่มของ Racing ขึ้นมาเนี่ย ค่าพวกนี้ มันก็จะเหมาะสำหรับคนบิน Racing สมมุติผมอยากบินแบบ โอ้โห Cinematics มันก็จะปรับค่าเพิ่มนี้ขึ้นมา เพื่อให้เหมาะกับการบินในรูปแบบ แถบนี้นะ เนี่ย อันนี้ก็เพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มใช้ Betaflight 4.3 ว่ามันสามารถปรับตัว RC Link ตรงนี้ให้ match กับ ตัว ExpressLRS Packet Rate ได้นะ ซึ่งอย่างนี้ในมันไม่จำเป็นต้องใช้ ExpressLRS อย่างเดียวนะมันมีตัวอื่น IRC Ghost ก็มีTBS ก็มี TBS จะปรับเป็นแบบ 150 Hz หรือ 50 Hz Tracer ก็มี มีหมดเลย รีเซ็ตกลับเป็นค่าเก่าก็ได้ โอเค ก็นี่คือทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Packet rate นะครับก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการปรับเลือกใช้ Packet rate ให้เหมาะกับการบินของเพื่อนในแต่ละวันนะครับ หรือในแต่ละลำของเพื่อนๆนะครับก็ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปผมก็จะ ทำเรื่องถัดไปเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องของ บรรทัดที่ 2 นี้เลยฮะต่อเนื่องเลย เพราะว่ามีเพื่อนๆขอมานะเรื่อง telemetry ratio นะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ subscribe ก็ subscribe เลยนะครับ รับรองว่าจะมีคลิปดีๆ ให้ชมกันอีกไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะหมดแรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ เรื่อง telemetry ratio นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ